สิบโมง
สิบโมงโอ้แสดงว่าเจ้าเบิร์ดเร็วเด้นี่ เออได้นับก่อนบ่แต่ละมือ <laughs> เพราะว่าคันคันคันนับก่อนเธอเจ้ามานับเองโลดว่าจระเม็ดจระเม็ดจ๋าจอโอ้อันนั้นแหละทุกคน เออ อันนี้เป็นปลามีทั่วไปหรือมีแต่บ้านเฮาเหรอ
มาแต่เวียด
มาแต่เวียด โอ้ปลาเวียดนามปลาปลาเนาะเนาะเออ อ่า เงินแสนนึงเลยอยู่เศร้าพันซื้อเศร้าพันสาวผู้ไทยหารเจ็ดสิบเรียบร้อยก็คือเบิร์ดร้อยสิบสี่บาทเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นกะคุ้มค่าเพราะว่าได้ป่ามาตัวนึงหอม สบายดีทุกคนตอนนี้สาวผู้ไทยอยู่สาวของสาวผู้ไทยเด้ประมาณแปดโมงครึ่งสี่สามโมงแล้วทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นตลาดที่ว่าอยู่ใกล้ที่สุดแล้วก็หลังจากเฮาไปแลกเงินได้นี่อ่าอันนี้คือของค่อยกระลายใบอยู่ในบางหันมึงเด้อใบเศร้าก็ ห้าหกเจ็ดแปดใบทุกคนได้ของเพื่อนมาห้าใบ อันนี้ก็คือว่าเฮาเฮาพับเฮาคาดพี่เนาะทุกคนบ่มีตากล้อง อ่าได้ห้าแสน ตอนนี้ห้าแสนเฮาสิไปหาเบิ่งว่าตลาดน่ะ มีอีหยังแต่ว่าสาวผู้ไทยนะมีแนวจะกินอยู่ในใจอยู่แล้วก็คือ ปาตั้งโก เดี๋ยวเฮาสิลัดเลาะไปส่วนใดดีทุกคน เดี๋ยวอันนี้คือ ทางหน้าเพิ่นเนาะ โอ้คือยืนแอคสันเทแถวว่าสบายดี สบายดี <laughs> สบายดี <laughs> กำลังงงเนาะ กำลังงง สาวผู้ไทยกาฬสินธุ์จ้า นี่อันนี้ก็สิเป็น ค่อนข้างที่จะประมาณว่า คล้ายๆ อัน เพิ่มมาแงนเนาะ นี่กะซิมีกับข้าวไปประมาณนี้ตาบะคงตาบะคงไป เออ เบิ่งหน้าตาแม่ค้าสบายดี หน้าตาแม่ค้าก็เป็นตะเกียด <laughs> ถือมีซับอยู่จับจับอยู่เนาะเออ อันนี้เขาก็จะมากินดุเพราะว่าร้านนี้คือ มาซื้อเลยได้เพราะว่าเจ้าปิดเด็ก <laughs> เจ้าปิดเลิกเอาประมาณสามทุ่มครึ่งอยู่สินะเพราะก็จะสิได้กินน้ำเจ้า <laughs> ก็เลยได้กินดุ ร้านนี้ค่อนข้างสิได้กินดุทุกคนแล้วก็สิเป็น อันนี้เจ้ามาค้างแต่จักโมง เจ้ามาตั้งแต่เปิดตั้งแต่จักโมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมง
ไปฮอดเก้าโมงครึ่งกลางคืน เก้าโมงแลง
<laughs> เออข้อยก็สิเป็นคนปิดท้ายเอาเจ้า <laughs> เพราะมาเลยเมื่อก่อนก็มาตำบักหุ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นปิดเด็ก เป็นร้านที่ค่อนข้างจะอยู่ดนก็หมู่เนาะแม่นบอก
แม่น แม่น
มองอื่นก็สิค่อนข้างจะ
แปดโมงก็เมื่อเพิ่นแล้วร้านอื่น
<laughs> แล้วก็อันนี้คือเป็นคือซะว่าเป็นตลาดเช้าซะส่วนหลายเนาะเพราะว่าช่วงบ่ายมันก็เริ่มเบิดเนาะจากที่คอยสังเกต
ฮอดสองโมงก็จะเบิดแล้ววันอาทิตย์นี้แฮ่งจะ
เออ สสองโมงนี่คือบ่ายสองช่วงบ่ายมันบอหรือว่า
แม่น
อ๋อสองโมงก็คือว่า บ่ายสองทุกคน <laughs> รอบก่อนก็ไม่ได้อีหยังเขาว่าอ่าบ่ายโมงยังได้ไหมมันยังเนาะมันบ่ายโมงยังอันนั้นก็คือประมาณบ่ายสองก็เริ่มเบิดเลยแต่เอ้ยเพิ่นก็สิขาย ก็เลยได้กินของเพิ่นดุเดี๋ยวเราจะลอกไปพุ้นก่อนขอบคุณเด้อเดี๋ยวเราจะลอกไปพุ้นเนาะ อันนี้ก็ธุรกิจครอบครัวเนาะธุรกิจครอบครัวแต่ละคนก็สิมีลูกมีเต้ามาเนาะเอออันนี้ไข่ เดี๋ยวเราสิเลาะเบิ่งก่อนทุกคน อันนี้อีหยัง โอ้โง่บ่โอ้ กินแซ่บก็คือสิแจ่วนี่แหละเนาะเดี๋ยวเด้อสาวผู้ไทยขอเบิ่งก่อนเด้อ แม่นเบิดบอกของเจ้านี่เออ เดี๋ยวสิวนมาอย่ากินอันนี้นี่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 เท่าใดนี่
สิบพัน
เอ
น้ำไม่ต้มหนึ่งนอคาเจียวปลาแดก
อ เออนี่แหละเนี่ยเนี่ยแซ่บเอาอันนี้
เจ้า
สิบพันเนาะ อ่ะเนี่ยใจง่ายใจง่าย กินน้อยได้หากหากเป็นคนมักกิน มักกินบ่ได้กินอาหารลาวๆได้เถอะอ่ะ นี่ได้แล้วหนึ่งอย่างทุกคน อันนี้จักร้านมา เจ้าหูบ่จักร้านอยู่นี่นะ ปะเท่า สามสิบปลายล้านก็คือสามสิบกว่าล้านทุกคนแต่สิเป็นล็อกน้อยๆนะอันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นอีหยังนี่เขาเอิ้นมาอยู่ใส่นี่
อัน ตลาดข้าวกินตอนเช้าอีหลักแปด
ตลาดขายของกินตอนเช้าอยู่แล้วไปแล้วตลาดที่เขาเจ้าเนี่ยมื้อแรงเขาเจ้าอยู่ข้างทางเขาเจ้าย้ายไปใส่
มานี่แหละ
อันนี้มันบอมองเดียวกันนี่มันบอ
แม่นทหารมานี่
เออค่อยค่อยคุยกับเพิ่นอยู่เพิ่นว่าอยู่ใกล้ห้องการห้องการ
เด้ของการบ้าน
เออคอยกับบ่จักห้องการบ้านยังอยู่
มาพี่ก็ได้แม่เอาพี่
ห้องการบ้านนี่โดย
ทอนเก่าสิบพันใบแสนซื้อสิบพัน
โดยห้องโอห้องการโอ้ย้ายมานี่
โดยโดย
เพราะว่าตอนเดือนกุมภาเนี่ยค่อยมายังอยู่เต็มอยู่ข้างทางบัดนี้กัดย้ายมานี่อันนี้แหละห้องที่เสียค่าเซาบ่
แม่นแม่นอยู่หัน เสีย
เสียเสียจังใด
เสียแม่หนึ่งสิบพัน
มื้อนึงบ่
มือหนึ่ง
มื้อนึงสิบพันแต่ว่าหมายถึงเม็ดของเจ้าเท่าใดบัดนี้
แมท ของข่อยสองแมทสองแมท สาวพัน
สองเม็ดก็สามพันอุ้ยก็บ่แพงเนาะเจ้าเพื่อว่าเจ้าว่าแพง เจ้าเกิดว่าแพงบ่ค่อยว่าบ่แพงเด้
ก็บ่แพงก็พอไปพอมาก็พอ
เนาะคันขายคันขายค้ำก็ได้ขายเลยเลยเนาะ
น้อย
เพราะร้านนั้นเราได้ขายค่อยตลอดค่อยมาดึก <laughs> ค่อยมาสามทุ่มเราสามทุ่มเราเลยได้ขายตลอดขอบคุณเด้อ
จ้าจ้า
เออทางนี้ก็จะเป็นอาหารตามเอ้ยบ่แม่นอาหารตามสั่งคล้ายๆอาหารไทยอาหารกล่องเนาะแล้วก็มีซาลาเปา แล้วก็มีขนม เดี๋ยวเราสิถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคน นี่อันนี้คือ มุมกล้องน้อยๆเนาะทุกคนแล้วก็จะเป็น กับข้าวอัน นี้เขาสิเอาเขาเอาอันนั้น
เอาอย่างน้องเพิ่นเนาะ
อันนี้อันนี้อีหยังนี่
ตัวนี้จะเป็นอ้อมไก่เจ้า
อ่อมไก่
โดยอ้อมไก่แล้วก็อ้อมตัวนี้อ้อมขี้เด็กใส่ลูกคางหมู
อันเท่าใดนี่
ถุงละสิบห้าพันเจ้า
เอาเอาธงนึงนี่เอาธงนึงเออ
เจ้า
อันนี้จะขายมาตั้งแต่จักโมงเอาหมายถึงว่ามาขายจักโมง
อ๋อห้าโมงเจ้า
ถามตีลังกาถามนะ <laughs> พูดต่อกับตีลังกาตอบเนาะเอออันนี้ร้านผู้ใดนี่ร้าน ย่างเข้ามาว่าจังใดนี่
อ๋อห้านสันขายของกินสุกตลาดหลักแปดจ้ะ
หางหานสัน
โดย
ตลาดหลักแปดของกินซุกแล้วก็มีกับข้าวเหมือนกับข้าวไทยหลายอย่างเนาะมื้อละจักอย่างนี่กับข้าวเจ้านี่
เจ้าแม่นแล้ว มื้อละซาวปลาย
ปาดอันนี้เฮาเฮ็ดสุดเดียวแล้วก็เบิดหรือว่าเฮาเฮ็ดมาอีก
เจ้าแม่นแล้วเฮ็ดสุดเดียวหมดแล้วก็เมื่อ
โอ้เฮ็ดสุดเดียวเบิดเนาะเออค่อยเอาอันนี้แหละนี่นี่ ยายไปเนาะ
เพราะว่ามันมันจะเป็นพวกอาหารพวกแบบมันจะมีแต่คนไทยกับเจ้ามาแล้วเฮาได้เฮ็ดไว้ให้กับเจ้า
เออ เรื่องนี้คอยสอนแล้วทุกคนกันมาได้จ่ายอยู่จ่ายเงินก่อน <laughs> แมนอยู่หลังเบิ่งกับข้าวมีแต่อันนี้ไทย แต่ว่าค่อยเขาจะกินลาวสิบห้าเนาะ
เจ้า
นี่ แม้นละกับข้าวไทย
ขอบใจ
โดย มีแต่แนวค่อยจะกินแต่ว่าค่อยอยากกินออกมาขี้เล็กค่อยก็กินแล้วลาวก่อนเนาะทุกคน น้ำลายไหล
โอ้ยยังไง
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ
ตอนนี้เป็นคนตัวนั้นเจ้าขอบใจ
เลย นี่ก็ฝั่งนี้เนาะเราก็สิซื้อข้าวแต่ว่าเราซื้อปกติเราสิซื้อร้านนี้ตลอด เดี๋ยว มีข้าวบ่ ข้าวเหนียว ข้าวเบิดอะนะ <laughs> น้อยสุดขายเท่าไหร่ข้าวเหนียวนะ เออเอาห้าพันแล้วก็อันนี้เด้ อ่ะเอาอันนี้สอง ห้าห้าสิบห้าโอ้ยห้าสามสิบห้าเนาะ
อีกสิบห้า
ไล่ไปทั่วทีบทั่วแดนด้วยทุกคนเลย
อืม
เท่าไหร่กับสิบห้า
สิบห้า
เอาวังหันละ เดี๋ยว
โอ้คิดว่าบักหามสิดอกเจ้าเมื่อแล้วว่ะ
อ่ะอันนี้สี่ ห้าสิบห้า
ไปเด่นบุญเหมือนกัน
โอ้ ค่อยค่อยฝากไว้ก่อนได้บ่
พาไปเด่น
เดี๋ยวค่อยมาเอาเด้อค่อยลืมแล้วกันแล้วไปเงินกระจายแล้วล่ะ <laughs> ดีมากเนาะแล้วก็ยามมื้อเช้าหันสาวผู้ไทยมาปกติก็จะซื้อตำบักหุ่งร้านนี้แต่ว่ามื้อนี้เฮาได้อันได้อันอีหยังก็ได้อีหยังก็นี่ ได้แจ่วกับต้มอันนี้แหละ ต้มโละผักแล้วก็ออกมาขี้เล็กแล้วนี่ ค่อยจะกินอันนี้ ขายแนวใด ตอนละพัน ต่างกันแนวใด คือกันเพียงแต่กลมกับบ่กลม ตอนละพัน เอาซิปนึง เอาสลับเดียว อย่าเฮ็ดเราบอกเมื่อยเราบอกบัดนี้ <laughs> โอเฮ็ดไปเรื่อยๆอันนี้มาตั้งแต่จักโมงจ้ะเปิดตั้งแต่จักโมง ห้าโมงบัดนี้ปกติเจ้าเบิดจักโมง สิบโมงโอ้แสดงว่าเจ้าเบิดเร็วเด้นี่เออได้นับก่อนบ่แต่ละมือ <laughs> เพราะว่าคันคันคันนับก่อนเธอเจ้ามานับเองโลดว่าสันซิปแล้วบ่สลับกันแล้วบ่เออ ค่อยเว้าเสียงดังซื้อเด้อเขาบ่ได้ขู่เจ้าเด้อเพิ่นสิสาดน้ำฮ้อนเสื้อเฮาเด้อทุกคน เออเอาแสดงว่ามีของเจ้าร้านเดียว เจ้าได้ขายส่งทางไหนบ่แบบว่ายามขึ้นจากรถเขามาเอาอ๋อพี่แต่ขายตัวเองเลยเออเจ้าเป็นคนอยู่นี่บ่ คนคนสวรรค์นี่บ่เออค่อยกับคนสวรรค์เด้ <laughs> เนาะเอาแสดงว่าสุดซ้ำนี้เนาะ ของอันเพิ่นเมื่อสี่โมงแล้วก็สิป้าไปประมาณบ่ายสองบ่ายสามทุกคนแล้วก็สิเป็น โอ้ย ยางสนี้ค่อยก็ฮ้อนทุกคนเอ้ยอันนี้ก็คือจะฝั่งนี้ นี่ตลาดก็สิติดทางทุกคนคันทางทางไปทางนี้ก็หน้าตอนนี้ขวามือก็สิเป็นทางทางไปอ่างปะล่ะทางเข้าอัน ทางเข้าสวรรค์คันไปข้างหลังเฮาก็สิเป็นทางเซโนทุกคนนี่กับเขากับน้ำ เดี๋ยวเฮาก็กลับมาเอาข้าวเฮาก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิ แล่นท้องน้ำกลนเนาะนี่ขนาดว่าบ่หลายเด้อทุกคนเบิดเหลือเท่าใดนี่ เหลือเงินเท่าใดนี่ อันนี้แสนนึงอ๋อแสดงว่าซื้อไปแล้วห้าสิบเพราะว่าเฮา เฮาสิซื้ออย่างอีกทุกคนเพราะว่าชาวผู้ไทยเป็นคนกินน้อยกินน้อยแต่ว่าหัก กินดูประมาณนี้นะกินน้อยแต่กินดูเดี๋ยวเฮาเบิ่งปลาเพิ่นก่อนเนาะ เอออันนี้ขอเบิ่งปลาหน่อยเด้อปลาอีหยังก่อนอันนี้น่ะ
ปลาจาระเม็ด
ปลาจอระเม็ด
ปลาจาระเม็ด
จอจอระเม็ด <laughs> เอาไม่นะ ปลาหยังก่อน
ปลาจาระเม็ด
จอระเม็ดจอระเม็ดจอระเม็ดจอ จอจอจอระเม็ดโอ๊ย <laughs> จระเม็ดจระเม็ดจ๋าจอโอ้อันนั้นแหละทุกคนเอออันนี้เป็นปลามีทั่วไปหรือมีแต่บ้านเฮาเหรอ
เอามาตะเบีย
มาแต่เวียดโอ้ปลาเวียดนามปลาปลาเนาะเนาะเอออันนี้เจ้าขายตัวเท่าไหร่
เริ่มต้นนะเก้าพัน
เริ่มต้นสาวพันเนาะ
มีซาวมีสามสิบมีห้าสิบ
เออ เริ่มต้นสาวพันจระเม็ด <laughs> ตอนนี้ตอนนี้สามคู่เทศเนาะจระเม็ดจระเม็ดจระเม็ดเนาะ ค่อยได้อย่างแน่แล้วค่อยได้เข้าแล้วได้อันนี้แล้วแล้วก็ เอาเจ้ายิ้มเสื้อกล่องงามๆก่อนเจ้าซื้อว่าอย่าง
บ่ซีมึงว่าปลา
ฮะ
หลาก็หลา
ซื้อไอลาเออ
เอ๊ะมันมันก้างมันกับหลา
เออ หอมเลยเนาะ
ของปีก ของปีกใส่ไผ่อ่อนๆแล้ว
เออ
มันมัน
ค่อยได้ถ่ายเจ้าแล้วค่อยสีอันซื้อซอยเจ้าตัวนึง
เอาตัวใหญ่หรือตัวน้อย
เอาตัว เอาตัวน้อยเพราะค่อยกินบ่เบิด <laughs> ค่อยเป็นคนกินน้อยค่อยเป็นคนกินน้อยเนาะ
มายังวะเนาะ
นะ มีเงินบ่ได้ตัว เอา นี่เด้อหับเอา <laughs> เงินแสนไซแป๊บเดียวเด้อน่ะ
ใครอยู่ยังได้หิวนัก
<laughs> นักอีหลีนั่นล่ะ <laughs> เออ เราว่าปกติตัวนี้สาวพันขายของเราห้าสิบ <laughs> เหยาะเหยาะเนาะทุกคน อันนี้เจ้าขายตั้งแต่จักโมง
อันหกโมงเช้า
หกโมงเช้าฮอดจักโมง
ประมาณสิบสองโมง
โอ้สิบสองโมงก็เบิดแล้ว ของเจ้ามีปลามีอันนี้เนาะ เออแถมแจ่วนำโอ้ขอบคุณค่ะ นี่ขอบคุณอันนี้มานั่งเล่นบอกให้ว่าขายคือเดียว ขายคือกัน โอ้ยว่าสิมาอีเด้อบัดนี้เช้าเที่ยงแรงเขาก็มาซื้อจังนี่ล่ะ <laughs> แล้วก็เข้าตามสั่งเนาะเออ แต่ว่าร้านนั้นจะได้ขายดูก็หมู่ขายค่อยบ่ค่อยมาเด้อ <laughs> ค่อยมาเพิ่นปิดไปแล้วเหลือร้านเดียวอะนะโอ้ โอเค ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอ่าตลาดหลักแปดเอ้ยมันบอกคือเขาเอิ้นตลาดนี้เนาะตลาดเช้าหลักแปดแสดงว่าเช้าเขาบ่ขายบอกอยู่หัน แต่ว่าบ่แม่ขายแนวกินแบบนี้เนาะเออ ตลาดหลักแปดข้างในสิเป็นเหมือนกับว่ามาพริกมาคือแบบของสดของอย่างทุกคนแต่ว่าอันนี้คือเป็นตลาดกับข้าวเนาะยามมื้อเช้ากะสิหลายแบบนี้แหละทุกคนแต่ว่าช่วงอ่าเขาเอิ้นว่าบ่ายมาสิสิเริ่มมื้อแล้วบางคนเพิ่นก็เบิดเพิ่นก็มื้อเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดมาขายหลักๆก็คือยามเช้าก็เลยเอิ้นตลาดเช้าซื้อมาได้ไกลจากสาวผู้ไทยอยู่ทุกคนและณตอนนี้ก็คือ <laughs> ทุกคน ขนาดว่าสาวผู้ไทยซื้อหน่อยเดะอันนี้ก็คือว่าเฮามาเรื่อยๆอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอีหยังจักเธอให้เบิ่งนะทุกคนแล้วมื้อนี้ก็เลยว่าเออเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งแล้วก็สาวผู้ไทยกับปกติง่ายๆคือว่าบ่กินข้าวเช้าก็เลยบ่ได้ถ่ายยามมื้อเช้าเพราะว่า <laughs> ปกติก็คือไปกินเทื่อเดียวกะอาจจะบ่ายโมงหรือว่าเที่ยงไปเลยก็จะเป็นข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมน้ำเดียวบัดนี้มื้อนี้ก็เลย อ่ามาซื้อไว้กินก็สิเป็นข้าวสวยไปเลยทุกคนแล้วก็สิแล้วเทงไปเลยเพราะว่า กินน้อยแต่ว่าตุ้ยเอาเป็นว่าณตอนนี้คือค่อยเหลือเงินอยู่แสนนึงนะเหลืออยู่ อ่าเท่าไหร่นี่เหลืออยู่เศร้าเหลืออยู่เศร้าพันเป็นเงินเท่าไหร่บูทุกคนตอนตกเป็นเงินไทยกะ อ่าเพิ่นว่าไลท์เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกับประมาณร้อย ร้อยร้อยกว่าบาททุกคนร้อยกว่าบาท ตอนนี้สาวผู้ไทยเบิดร้อยกว่าบาท มาต่อทุกคนพอดีว่าแบทสาวผู้ไทยเบิดก็เลย ก็เลยตัดก่อนเนาะทุกคนเอามาสรุปใหม่ก็คือว่า อ่า เงินแสนนึงเลยอยู่เศร้าพันซื้อเศร้าพันสาวผู้ไทยหารเจ็ดสิบเรียบร้อยก็คือเบิดร้อยสิบสี่บาทเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นกะคุ้มค่าเพราะว่าได้ป่ามาตัวนึงหอมหอมปลาอันนี้คือสำหรับสาวผู้ไทยกินแล้วรู้สึกว่าแซ่บ อธิบายบ่ถือว่าเนื้อปลาเป็นเป็นแบบไหนแต่ว่า มันสิหอมอ่อนๆทุกคนอธิบายบ่ถูกต้องลองปลาแน่ลืมเลย <laughs> ลืมแล้วทุกคนจจระเม็ดจระไหนโอ้ยแต่อีหยังบุทุกคน <laughs> เอาแล้วสาวไทยลืมแล้วนะทุกคนคลิปนี้กับพามายังตลาดแต่ว่าถ้ามาเช้าก็นี่กับสิพอผู้บ่าวนี่หลายอยู่ทุกคนเพราะว่าผู้บ่าวเพิ่นสิขับรถใหญ่ๆเนี่ยนะแบบว่าอ่า คือจังร้านเอ้ยเพิ่นขายอาหารไทยเพิ่นเว้านะเนาะเพราะว่าอ่าคนไทยสิมาหลาย คนไทยสิมาซื้อหลายเพราะว่าอ่าเพิ่นขับรถใหญ่ๆนะทุกคนเพิ่นก็สิมาแวะซื้อนี่แล้วก็เอาไปกินเนาะเหมือนกับคนที่ขับรถอ่าเทรลเลอร์รถขนของประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้ก็จะมีคนอ่า มาป้าปลายเนาะทุกคนก็สิมีมาบ้าง แต่ว่าคันสิหลายสุดก็คือก่อนแปดโมงสิหลายอีหลีพอก่อนเข้าการคนสิยุ่งยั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 งเฮาก็เลยเลือกที่จะมาเวลาประมาณซ้ำๆนี้แหละ เนื่องจากว่าเฮาก็สิบ่ไปโอนอัวกับการที่เพิ่นขายข้าวขายของแน่นะนะทุกคน เอาละคลิปนี้สาวผู้ไทยกับพามาเบิ่งตลาดบ้านๆที่แบบสำหรับสาวผู้ไทยเมื่อมาแล้วก็เบิ่งย่ำแต่ก็คือนอดบ้านแล้วก็คือนอดอันคิดฮอดอีแม่เนาะคิดฮอดตอนคอยยังน้อยๆแบบว่า ตกแรกมาที่เช้ามาก็สิไปย่างตลาดบ่มีหยังกะซ้างแต่ว่าขอได้ย่างนะทุกคนก็คือยังยังคงเดิมๆอยู่ใส่โฮมใส่หยังแต่ว่าน่าสงสารเพิ่นแต่ตอนที่อ่า บ่ายมามันแดดแห้งและกะก็ได้ที่สองคือเวลาฝนตกลมมันแห้งทุกคนอันนี้กะอีดูเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ถือจัดมาอยู่ในโซนนี้ซึ่งอ่าแต่ก่อนเพิ่นอยู่นำริมทางเลยทุกคนย้ายนำริมทางเลย ซึ่งมันก็สิอันตรายเพราะว่าทางก็ค่อนข้างที่จะ แคบเนาะทุกคนแล้วรถมันสิแล่นหลายนะนะก็เลยเอามาจัดสรรอยู่เพิ่นว่าข้างห้องการซึ่งมองนี่แหละทุกคนตามที่คลิปของแม้ที่เราไปยืนตากฝนนั่นเว้ากันก็คือว่าที่แล้วสาวผู้ไทยอยู่บางดีบอกเออลงไปอีกเฮาก็เลยบอกเข้าใจนะนะทุกคนแต่สรุปก็คือว่าสาวผู้ไทยเข้าใจที่แล้วว่ามองนี้แหละโอเคคลิปนี้สาวผู้ไทยก็ขอบคุณหลายๆเนาะทุกคนพามาเบิ่งบรรยากาศโอเคคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้เด้อทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย